สาวสุดช้ำโดนผัวด่าหลังทำงานบ้านคนเดียวไม่ได้ที่ผ่านมาต้องดูแลลูกทำงานประจำทำไมผัวไม่เข้าใจงานบ้านมักจะเป็นประเด็นถกเถียงในสังคมบ่อยครั้งเลยนะคะบางก็มองว่าเป็นหน้าที่ของผู้หญิงบางก็มองว่าไม่ควรจำกัดเพศซึ่งวันนี้ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกท่านไปที่พันทิปนะคะซึ่งเมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมาสมาชิกพันทิปรายหนึ่งได้ตั้งกระทู้ระบายปัญหาครอบครัวค่ะโดยเธอได้เล่าว่าเธอแต่งงานอยู่กินกับสามีมา 6 ปีแล้วที่ผ่านมาเธอสงบปากสงบคำไม่เคยโต้เถียงอะไรกับสามีของเธอเลยตั้งแต่ย้ายมาอยู่กรุงเทพเธอต้องรับผิดชอบงานบ้านซักผ้ารีดผ้ากวาดถูบ้านล้างห้องน้ำล้างจานทำอาหารเตรียมของให้สามีรวมถึงดูแลลูกด้วยนะคะซึ่งตั้งแต่ลูก5 เดือนยันลูก5 ขวบหน้าที่ทั้งหมดนี้เธอทำอยู่ฝ่ายเดียวค่ะซึ่งนอกจากงานบ้านแล้วเธอก็ยังมีงานประจำที่ต้องทำอีกด้วยนะคะจากความเหนื่อยล้าทั้งหมดที่ผลักดันให้เธอไปขอความช่วยเหลือจากสามีโดยขอให้เขาช่วยงานบ้านเล็กๆน้อยๆบ้างอย่างพับผ้าหรือรีดผ้าเองแต่สามีของเธอไม่ยอมช่วยเลยค่ะซึ่งเธอได้แต่เก็บเรื่องนี้ไว้ในใจ ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าสามีมีภาระดูแลค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะคะซึ่งเธอก็ขอบอกว่าทุกวันนี้พวกเธอหารค่าใช้จ่ายกันไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าห้องค่ากินและค่าใช้จ่ายอื่นๆด้วยค่ะจนวันหนึ่งเธอได้ทะเลาะกับสามีเรื่องลูกนะคะซึ่งเธอก็ได้บอกว่าสามีของเธอหลุดปากออกมาบอกว่าอยู่ทุกวันนี้เพื่อลูกอดทนเพื่อลูกและรู้สึกแย่มากๆที่เธอไม่สามารถอดทนทำงานบ้านคนเดียวได้ซึ่งเธอก็ได้ปรึกษาชาวเน็ตนะคะว่าเธอควรทำอย่างไรดีซึ่งด้านชาวเน็ตก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะและก็รุมวิพากษ์วิจารณ์สามีที่เอาเปรียบภรรยาโดยส่วนใหญ่มองว่าค่าใช้จ่ายทุกอย่างสามารถหารสองแล้วทำไมงานบ้านถึงไม่ยอมหารหรือช่วยกันทำงานนอกจากนี้เจ้าของกระทู้และสามีต่างก็มีงานประจำด้วยกันทั้งคู่อยู่แล้วเท่ากับภาระงานก็เท่าๆกันแล้วเหตุใดภรรยาจึงต้องเหนื่อยฝ่ายเดียวซึ่งต่อมาเจ้าของกระทู้ได้มาอัปเดตอีกครั้งนะคะว่าหลังจากเธอได้พูดคุยกับสามีสามีจะซักผ้าเฉพาะของเขาเท่านั้นเขาจะอดทนใช้ชีวิตอยู่กับเธอก็เพื่อลูกและเงินจะหารสองเช่นเดิมเพราะเขาเพิ่งจะบอกว่าตนเองมีหนี้สินขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ